เรื่อง Shine ภาษาอังกฤษหรือ Shine ภาษาไทยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ความน่าสนใจหลักๆเลยอย่างแรกคือดนตรีที่มีถึง9 track 9 เพลงที่ว่าพี่ๆทั้งหมดเนี่ยช่วยกันทำ หลายเพลงมากมาจาก Tero Music แล้วก็หลายเพลงมาจากทางพี่เอก Season 5 หรือว่าคนอื่นๆนี้นะครับซึ่งพี่เจมณฑลก็เป็นคนทำ theme song ซึ่งได้ character มากคือถ้าเราได้ยินจากใน trailer หรืออะไรเงี้ยแม้กระทั่งเปิดเข้างานอย่างเงี้ย theme song มันทำให้เรารู้สึกถึงยุคนั้นที่มันมีความ ร่าเริง energetic อะไรเงี้ยฮะซึ่งทุกอย่างต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมาก ผมตื่นเต้นมากเพราะว่ามีโอกาสได้ร้องด้วยหนึ่งเพลง แล้วก็ใน track ที่เป็น theme song ได้เข้าแบบกีตาร์นิดหนึ่งขอใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปในนั้นหน่อย ขอจอยเพราะว่าจริงๆแล้วดนตรีเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันสวยงาม แต่ว่าจะสวยงามยังไงให้พี่เขาไปต่อดีกว่า
ค่ะ
ครับ
สำหรับอาชีพบ้างค่ะ
ครับผม
ครั้งนี้ค่ะกลับมาร่วมงานกับ Be On Cloud เพลงทำเพลงด้วยเป็นไง
ก็ รู้สึกคิดถึงนะครับคิดถึงแฟนเพลงแล้วก็ โอเคให้ยืด <laughs> คิดถึง Be On Cloud คิดถึง มายคิดถึงทีมงานทุกๆคนนะฮะก็หลังจากคราวที่แล้วเรา KinnPorsche ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็ไป on tour ด้วยกันก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วก็ แฟนคลับของมายกับอโปนี่ก็สุดยอด มากๆก็ทำให้เราเหมือนแบบมีพลังในการทำงานไปด้วยครับอย่างเรื่องนี้เรื่อง Shine ก็มีโอกาสได้ ร่วมงานกับBe On Cloud อีกครั้งเราก็ทำเมื่อกี้น่าจะได้ฟังเพลงแรกไปก็ชื่อ Far Side of the Moon นะครับก็ spoil ได้ไหมพูดอะไรได้บ้าง <laughs> พี่พูดอะไรได้บ้าง
พูดแล้ว อย่าถามผมเลยผมหลุดบ่อย
เอาเป็นว่า มีเป็นประกอบ EP หนึ่งแล้วกันแล้วก็เราจะมีหลายๆอย่างเลยที่อาจจะยังพูดไม่ได้ตอนนี้ก็เพลงนี้เราทำงานร่วมกับคุณ
โอเค
Ryan Tedder จากวง One Republic ครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราทำ Walk the Earth แล้วก็Skyline ใช่ก็เพลงนี้ก็เป็นโปรเจกต์พิเศษที่พวกเราได้โอกาสมาจาก Be On Cloud แล้วก็ วันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามาเจอพี่เจนะฮะที่แบบเป็นโปรดิวเซอร์ในอัลบั้ม Sales ของพวกเรานะครับก็ดีใจครับวันนี้สนุกมากๆเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
คือกลายเป็นว่าถ้ามี Be On Cloud คือต้องมีสล็อตคือเซ็นสัญญาคู่ไว้เหรอคะ
ผูกด้ายแดงกันไว้
อ่า อันนี้คือบอกต่อไปเลยหรือเปล่าคะว่าแบบเอ้ยทำคราวหน้าก็ต้องมีเราแล้วนะ
คิดว่าถ้าเป็นมันเหมือนเป็นภาพจำที่แฟนคลับเขาจำไปแล้วด้วยแต่ว่าจริงๆก็ยินดีมากๆใช่เพราะว่าทุกครั้งผลงานซีรีส์เองแล้วก็เพลงเองอ่ะคือทุกคนเต็มที่เราเองก็เต็มที่ครับผม
พี่เจนะคะเมื่อกี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ ที่พอออกตัวมาเสียงกรี๊ดคือแบบทุกคน ว่าจะพี่เจจะกลับมารับงานแสดงได้รู้แบบเอ้ยจะกลับมา
มาทำอะไรใช่ไหม <laughs> จริงๆตัวผมเองก็ส่วนมากทำงานทางด้านดนตรี
เล่นหรือเปล่า ค่ะ
นะเบื้องหลังนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการ production สำหรับศิลปิน หรือว่าการที่ได้มาแต่งธีม แล้วก็มีผลงานของตัวเองอยู่ละพอดีได้คุยกับ คุณปอนนี่แหละ มาสักพักหนึ่งจริงๆจีนน่ะได้มาร่วมงานกัน ในงานอื่นๆ เขาก็เลย ได้เสนอมาว่าอยากจะให้เข้ามาช่วยในซีรีส์นี้2-3 ปีที่แล้วแหละเขาคงยังเป็นขั้นตอนที่เขาคุยเรื่องงานกันอยู่ เราก็เลยได้เข้ามาคุยเรื่องงานแล้วก็ได้ดูกันว่าเราควรจะมาทำใน part ไหน
อืม
ก็ได้เข้ามาแต่งตัวธีม แล้วก็ เมื่อกี้ก็ได้คงได้ยิน2-3ชิ้นที่ผมได้ทำมา แล้วก็จะมีเพลงอยู่ในหนึ่ง episode เหมือนกันก็
อ่ะพี่ปอนเขาไม่มาจีบพี่เจมาเล่นมากค่ะ
อันนี้ยัง
เอ๊ะ เปิดทางหรือเปล่า
เข้า
ไม่ใช่แค่อยากจะเล่นไหมฮะอยากจะเล่นไหมถามจริง
เปิดทางหรือเปล่า คืออันนี้มาทำเป็นเพลงให้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ผมมาดูใน part ของดนตรีก็
ทั้งหมด
ไม่ครับจริงๆผมแค่ทำตัวธีมของซีรีส์แล้วก็จะมีเหมือนไปอีก2
อ่า
episode ที่มีเพลงอยู่ใน episode ครับ
ไอ พี่เอกอะค่ะ
นี่เลยครับ
เปลี่ยนที่เหรอครับเอา
จะเล่นด้วยไหมคะ
ไม่เล่นครับไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นครับ
พี่เอกลองสักเรื่องเถอะลองสักเรื่องลองสักเรื่อง
ไม่ถ้าเอาสิ่งที่เราถนัดดีกว่าครับผม ครับก็จริงๆผมดูแลค่ายเพลงชื่อว่า Soulmate Sound ภายใต้ Tero Music อยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างบอกว่า เทโลเอนเตอร์เทนเมนต์ได้รับมาทำ6เพลงในเพลงนี้ผมก็เลยมีส่วนได้มาช่วยเพลงหนึ่งครับผม ครับ
เพลงนี้มันเป็นยังไงครับมันมีความอยากพูดได้
ต้องบอกว่าผมได้ร่วมงานกับ Be On Cloud มาตั้งแต่ เรื่อง KinnPorsche นะครับก็ทำเพลงย้อนแย้ง แล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของ ชายด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้มันเหมือนมันยากขึ้นมันท้าทายขึ้นแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้ที่ทำมันต้องเป็นเพลงภาษาอังกฤษด้วยซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้แต่งเพลงภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าเป็น challenge มากๆเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่แบบระดับโลกมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ ครับ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับของ Season 5ด้วยนะ
เพลงใหม่ซีซั่นมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพลงใหม่ Season 5ออกแล้วนะครับไปฟังด้วยนะครับ
เพลงอะไร
เมื่อกี้เห็นทุกคนเงียบ dead air ผมเลยขอโปรโมทวงตัวเองเลย
เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวคนหาไม่เจอชื่อเพลงอะไร
ครับชื่อเพลงอยากอินเพลงรักครับผม
ฝากได้ไหมครับ
เพลง
ฝากเพลง
ถ่ายรูป
ไหนเป็นเทโรพูดหน่อยค่ะแบบ
ทำเทโรอะ ครับกับการร่วมงาน
how you feel
คุณนิว
ครับผม ยินดีจะทำงานกับ BOC อีกนะครับ เป็น KinnPorsche เป็นสนุกมาก แล้วก็เป็นทีมBOC แล้วก็ทีมเทโรทำงานด้วยกันดีมากนะครับ so ยินดีมากจะทำงานอีกกับเป็น Shine กับไมค์กับ Apple กับ ปอนกับทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นครอบครัวผมใช่ไหมแล้วก็ทำงานกับ Slot Machine อัลบั้ม Cell ใช่ไหมแล้วก็ ยินดีมากนะยินดีทำงานกับทุกคนครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
อยากให้พี่ปอนมาเก็บตังค์
ตรงนี้อ่ะ
Why not?
ตรงเนี้ยเหรอ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ insert ค่ะ insert ค่ะ คนนั้นนะคะ
จริงๆ เป็นครั้งที่ 2 ที่ได้ร่วมงานกับทาง Be On Cloud ครั้งที่แรกที่เป็นได้เขียนเพลงให้ Be On Cloud ก็เพลง Free Fall ที่ Slot Machine ร้องไปเมื่อกี้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่ 2 ก็ ถามว่ายากไหมยาก เพราะว่าซีรีส์นี้ก็คือทุกคนรอคอย <laughs> ทุกคนรอคอยกันหมด แล้ว ก็เป็นซีรีส์ที่ เชื่อว่าแฟนๆ หลายคนรอมานานนะครับ ตั้งแต่ KinnPorsche จบไปตั้งแต่แมนสรวงอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็น่าจะรอผลงานใหม่ของพี่มายพี่อโป แล้วก็ได้โจทย์ให้มาเขียนเพลงหนึ่งในเพลงของซีรีส์นี้ก็ กดดันครับ แต่ว่าสนุกสนุกครับที่ได้เขียนออกมา
อันนี้เราทำกี่เพลงคะในของซีรีส์เนี่ย
เพลงเดียวครับ เพลงเดียวเพลงเดียวครับ
มีความคาดหวังหรือว่ายังไงบ้างคะเพราะว่าหลายๆคนจับตามองซีรีส์เรื่องนี้
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย รู้สึกว่าเราสนุกกับทีมมากกว่าทีม Be On Cloud ทุกคน แล้วก็ทีมทำเพลงทุกคน
แล้วเพลงมันจะเป็นประมาณไหนประมาณไหน
เพลงที่เป็นทำก็คือเพลงที่ร้องขึ้นตอนอยู่บนเวที เป็นเพลงแบบ ชิลๆเศร้าๆ mood mood ครับ ก็ต้องรอฟัง
ใช้เวลานานไหมคะเพลงที่ทำ
เขียนไม่นานครับประมาณ 2 อาทิตย์ แต่ว่าย้อนกลับไปกลับมาบ่อยมาก เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบเราใส่ใจทุกๆรายละเอียดและอยากให้แบบทุกๆคำที่พูดออกมามันมีความหมาย
มีการแก้พวกคำร้องอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเลยครับ เยอะเลยครับ เยอะเลย
ฝากติดตามเพลงเลยค่ะ
ได้ครับก็ ฝากทุกคนนะครับ ช่วยติดตาม ทั้งซีรีส์ Shine นะครับ แล้วก็เพลงGone Days ด้วยนะครับของ French นะครับ ซึ่ง จะไปอยู่ตรงไหนส่วนไหนของซีรีส์จะมีความหมายว่าอย่างไรก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
งั้นขอเริ่มที่พี่บอลเลยนะครับ
ครับผม
โปรเจกต์นี้ครับโปรเจกต์ Shine ครับ
อย่างที่พูดบนเวทีพูดไปหมดแล้วครับก็ เป็นซีรีส์เกย์ที่เราตั้งใจ อยากให้ทั้งโลกเห็นว่าเกย์ไทยโคตรเท่จริง ๆ แล้วก็
ที่ใช้คำว่าเกย์
มันเกย์จริงๆงั้นแล้วผมว่าจริง ๆ แล้ว ซีรีส์วายอ่ะเราก็รู้แหละจริงๆมันคือซีรีส์เกย์ เพียงที่ผ่านมาจะแบบไม่กล้าใช้คำนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจะกลัวนู่นนั่นนี่แต่ผมรู้สึกว่า แล้ววันนี้ประเทศเราเปิดมากแล้วเรายอมรับกันดีกว่า แล้วเรื่องนี้เราก็เลยอยากจะแบบ มันไม่ใช่ boy love แล้วมัน <laughs> นักแสดงเขาโตกันหมดแล้วเนี่ยครับเรารู้สึกว่าอันนี้คือซีรีส์เกย์จริงๆนะ
ใช่ใช่เห็นด้วยครับ
พอดีผม เคี้ยวลูกอมอยู่นะ เมื่อกี้หิวข้าวไม่ได้กินข้าว
อย่างที่คุณปอนบอกครับผมว่าจริง ๆ แล้ว ในเรื่องที่เราทำเกย์ซีรีส์มันไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ผมว่ามันมีพัฒนาการเติบโตเนาะเราเป็นฝั่งของแพลตฟอร์ม เราเองก็ดูคอนเทนต์มาโดยตลอด แล้ววันนี้ผมว่ามันถึงเวลาที่เมืองไทยจะไปสู่ระดับโลกด้วยฝีมือคนไทยจริง ๆ แล้วไงครับฉะนั้นเนี่ยเราได้มาเจอกันวันนี้ ผมว่าในมุมของแพลตฟอร์มมาเจอกับผู้ผลิตที่มีคุณภาพที่มี objective ตรงกัน ผมว่า วันนี้ไม่มีอะไรที่มาหยุดเราที่ไปสู่ระดับโลกได้อีกแล้วนะครับ
ปอน production มันไประดับไหนเนี่ยสำหรับเรื่องนี้ในของเบียปกติเบลครับขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความพิถีพิถันเรื่อง production
ผมว่าเรื่องนี้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วอะคือเราใช้เวลาบ่มเพาะมา 2-3 ปีครับจาก KinnPorsche ก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ตัวผมอะทีมงานนักแสดงทุกคนนิ่งขึ้นเรารู้ว่าเราจะทำอะไรตอนนี้เราไม่ได้แบบคือช่วงที่ผ่านมามันวุ่นวายอะมันวุ่นวายตรงที่ ความยิ่งใหญ่ของ KinnPorsche มันตามมาด้วยความวุ่นวายอันนี้เราต้องยอมรับนะแล้วตัวเราเองก็ไม่ได้รับมือมันได้ง่ายแต่เราไม่อยากจะมานั่งบอกทุกคนเพราะว่าทุกคนคงเห็นอยู่แล้วแหละ เดี๋ยว พี่ต้องกลับมาแล้ววันนี้มันก็เลย feel แบบ
เชิญเลยครับ
มันนิ่งแล้วมันพร้อมแล้วอะครับปีนี้ก็เป็นปีที่เราตั้งใจทำผลงานที่เราเชื่อทั้งนั้นเลย
คุณหนุ่ม มาช่วยกันเล่าดีกว่า เรื่อง production คุณจีนเชิญครับ
งบประมาณมันจะบานปลายไปขนาดไหนอะพี่ปอนตอนนี้ยัง
ผมว่าจริงๆงบประมาณผลิตซีรีส์ไทยที่สามารถไประดับโลกได้อะมันก็ควรจะถูกใช้กันประมาณนี้เพราะว่ามันทำให้คนในกองถ่ายอะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงเองผมว่าจริงๆถ้าเราไปดูในกองถ่ายอะผมพยายามพูดเรื่องนี้มาตลอดแต่ณวันนี้ ผมรู้สึกว่าผมคงเปลี่ยนแปลงวงการอะไรขนาดนั้นไม่ได้หน้าที่เราก็ทำพื้นที่ของเราให้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนแล้วก็พอทุกคนรู้สึกปลอดภัยมีความสุขก็สร้างผลงานที่ดีต่อไปได้ก็ชายก็เป็นซีรีส์ที่เราทุ่มทุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์กำลังใจกำลังกายหรือว่าพลังทุกอย่างรวมๆกันไม่ใช่แค่ตัวเราที่บอกว่า ทุกคนเลยรัฐบาลแพลตฟอร์มช่อง วงการเพลงอย่างเงี้ยทุกคนหันมาช่วยกันเพราะว่าที่ผ่านมาผมว่า3 ปีที่ผ่านมาคนยอมรับแล้วแหละว่าซีรีส์วายไประดับโลกได้จริงๆทำให้คนรู้จักแต่ณวันนี้ เรามายอมรับกันดีกว่าว่าซีรีส์วายจริงๆคือซีรีส์เกย์นั่นแหละ
อันนี้คืองบนี่สูงสุดเท่าที่ทำมาเลยไหมคะ
สูงที่สุดแล้วครับ
เรื่องนี้ค่ะ พอจะบอกเป็นตัวเลขได้ไหมคะหลัก
ผมว่ามีคนพูดเรื่องงบเยอะแล้วแหละตอนนี้คือผมว่าเรื่องงบประมาณมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วแหละคือเราเต็มที่ผมว่าทุกคนจะดูได้ในคุณภาพเนาะในสิ่งที่เราใส่ใจข้างในหรือว่าความตั้งใจต่อทีมงานถ้าไปคุยกับทีมงานทุกคนก็รู้สึกว่าโอเคทุกคนอยู่ในจุดที่สวัสดิภาพดีผมว่าอันนี้สำคัญ วงการมันควรจะอันนี้ก็ฝากแพลตฟอร์มด้วยอย่างที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งวันนี้คนไทยทำได้เบอร์เนี้ย ไม่ต้องเป็นผมนะคนไหนก็ได้ทำได้เบอร์เนี้ยแน่นอนมันควรจะดีไปทั้งทุกคนในอยู่ในกองมันไม่ใช่แค่ success แล้วนักแสดงได้ดีอย่างเดียวอันนี้ผมว่าสุดท้ายมันจะอยู่ไม่ยั่งยืน
เพลงประกอบซีรีส์นี่แต่ละ EP นี่จะไม่เหมือนกันเลยพี่พอแต่มีหลายเพลงเป็นอัลบั้มเลยไหม
ไม่เหมือน โอ้คืออัลบั้มโอ้โห ผมไม่ได้ยินคำนี้นานมากเลยนะครับคือจริงๆแล้วด้วยความที่มันเป็นยุคนั้นนะครับผมว่าเพลงเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เราเป็นคนชอบเพลงอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวได้ดูจะรู้ว่าเพลงสำคัญกว่าที่คิด ผมเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวฝังอยู่ในเพลง แล้วทุกเพลงเนี่ยทำอย่างตั้งใจผลิตใหม่ทำอย่างตั้งใจจริงๆก็เดี๋ยวว่ามีโปรดิวเซอร์ระดับโลกมาช่วยกันเยอะคนไทย support กันเยอะคือไม่ใช่แค่ว่าใช้ฝรั่งอย่างเดียวคือทุกคนองค์คาพยพร่วมกันทำมันก็ตัวผมคนเดียวผมคิดก็คงทำไม่ได้ถ้าไม่ได้แบบว่าร่วมกับทุกคนหรือว่า partner ทุกคนมาร่วมทำ ก็สนุกอ่ะ
ในเรื่องของเพลงก็ได้ partner หลาย ๆ คนที่มาร่วมงานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่วันนี้มาโชว์ให้เรา
ใช่ใช่ก็มี TERO Entertainment ก็เป็นขาใหญ่ที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับแล้วก็ทางฝั่ง น้องเฟรนช์หรือว่า Slot Machine แล้วก็มีพี่บังด้วยที่ทำเพลงให้พี่ปานธนพรมาตลอดอย่างเงี้ยก็มาร่วมทำด้วยครับก็ มีทางผู้เขาเรียกว่า วงอินดี้เล็กๆก็มาช่วยทำในเรื่องนี้ทุกคนชอบสไตล์นี้อยู่มันก็เลยเหมือนแบบถ้าได้ลองฟังกันอ่ะผมว่าณวันนี้วงการเพลงอ่ะ มันหายไปเหมือนกันนะอันนี้เราต้องยอมรับว่าเพลงไทยอ่ะยังเล่นเพลงเดิมๆอยู่เลย วันนี้ผมก็ยังอยากแบบว่าโอเคเรามาสนุกกับวงการเพลงมากขึ้นเราก็ไม่อยากจะทิ้งต่อให้เราทำซีรีส์ไปอย่างเดียวแล้วเพลงมันไม่พากันไปด้วยกันมันน่าจะเหงาน่าดูเลยนะครับ
แต่ละเพลงมันไป relate กับเนื้อหาแต่ละตอนเลยไหมครับ
spoil <laughs> สำคัญครับเพลงเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องมากๆจริงๆเราปล่อยคอนเทนต์ออกมาเป็นคอลัมน์ วิจารณ์เพลงจริงๆสมัยก่อนน่ะผมว่าหลายๆคนถ้าทันผมก็ทันแล้วกันอ่านหนังสือพิมพ์อ่ะมันสนุกมากเลยนะกับการที่มีการวิจารณ์หนังวิจารณ์เพลงซึ่ง จะบอกว่าอันนี้เป็น key สำคัญ ก็ฝากติดตาม
ซีรีส์เรื่องนี้มีกี่ตอน
บอกไปเดี๋ยว คนตกใจรอดูแล้วกันรอดู
รอดู
แต่ต้องบอกก่อนว่า พยายามทำให้มันสมเหตุสมผลกับทุกอย่างที่สุดนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า ทุกตอนที่ได้ดูคุ้มแล้วกัน คุ้มทั้งคนดูคุ้มทั้งคนติดตามหรือคนที่ส่งแรงเชียร์สำหรับคอนเทนต์ไทยอ่ะตอนนี้ผมว่าคอนเทนต์ไทยกำลังมามากเลยคนที่ส่งแรงเชียร์คอนเทนต์ไทยจะไม่ผิดหวังเรื่องนี้ก็สื่อๆด้วยก็ฝากด้วยนะครับ
รวมนักแสดงตัวแม่ๆไว้เยอะเลยยังไงฮะการรวบรวมนักแสดงระดับ แม่ๆของวงการมาอยู่ในโปรเจกต์นี้
ผมว่าพี่ตอบดีกว่า
ก็ จริงๆเรามันเป็นโปรเจกต์ในฝันเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าบทแบบเนี้ยมันมีความท้าทายมากๆดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้นักแสดงที่มีฝีมือ ค่ะแล้วก็เราก็โชคดีมากที่ไม่มีใครปฏิเสธเราเลยบางคนคือยังไม่ได้อ่านบทด้วยซ้ำ แล้วก็พอมาทำงานร่วมกันก็รู้สึก มั่นใจมากๆเลยแล้วก็ดีใจว่าโอ้นักแสดงบ้านเราเก่งจริงอยากให้ทุกคนได้เห็นฝีมือคนไทยอะค่ะ
มันมีความยากอยู่มากน้อยขนาดไหนสำหรับโปรเจกต์นี้
ยากมาก คือพอมันเป็นยุคนั้นเนาะเรื่องของภาษาความเป็นวรรณกรรม ความเป็นการเมืองหรือว่าหลาย ๆ บริบททำยังไงให้มันสนุก แล้วก็มันมีความลุ่มลึกอยู่ในนั้น อันเนี้ยก็อาศัยฝีมือนักแสดงจริงๆค่ะ
ก็ย้อนกลับมาที่ผม อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วพอวันนี้ผมเจอตัวเองแล้วว่า Be On Cloud เป็นใครครับเราอยากผลิต ซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่เราเชื่อในคุณภาพคำว่าเชื่อในคุณภาพมันไม่ได้เป็นแค่ production หรือบทด้วยอะนักแสดงต้องเหมาะสมกับบทนั้นๆ นั่นคือเหตุผลที่ผมคงไม่สามารถสร้างซีรีส์เพื่อจะผลักดันนักแสดงได้แล้วแหละ ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถผลิตได้เยอะขนาดนั้นจริงๆเนาะวันนี้ก็จะเห็นว่า ผมว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้เห็น trailer วันนี้ก็จะตอบโจทย์ว่าเราไม่ได้พูดโกหก เราไม่ได้บิดพลิ้วอะไรแต่ว่าของคุณภาพมันใช้เวลา ภาพยนตร์แต่ละเรื่องที่คุณเห็นประสบความสำเร็จ อย่างไม่ต้องดูอะไรดู Mad Unicorn ใช้เวลา 4 ปี เพราะฉะนั้นอันเนี้ย3ปีเนี่ยคือมันถือว่าสมเหตุสมผล แต่เพียงแต่ว่าใน 3 ปีนั้นน่ะเราก็ต้องดูว่าใครเหมาะสมกับบทด้วยใช่ไหมครับสมมติว่าถ้าผมพยายามแบบเอาแค่นักแสดงที่เราเชื่อว่าจะผลักดันมาเล่นแต่เขาไม่เหมาะสมกับบท มันสุดท้ายอ่ะมันจะพังกันหมด เพราะมันไม่ใช่ยุคที่ เราเล่นด้วยกระแสได้อย่างเดียวแล้วณวันนี้คนทั้งโลกหรือแม้กระทั่งแฟนๆเองเขามีประสบการณ์ในการดูซีรีส์คุณภาพมาเยอะ ถ้าเราจะไประดับโลกจริงๆ เราก็ต้องมองที่ความเหมาะสมในทุกๆอย่าง
3 ปีนี้เราคาดหวังยังไงบ้างคะกับชา
ถ้าถามคำถามนี้ 2 ปีที่แล้วคงจะรู้สึกกดดันมาก เพราะว่ารู้สึกว่า มัน KinnPorsche มันเนาะมันก็วู้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่าการได้ทำ KinnPorsche มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ Shine มันเป็นสิ่งที่เราได้ทำสิ่งที่เชื่อที่สุด แล้วบรรยากาศอย่างที่บอกว่าบรรยากาศทุกอย่างในกองมันทำให้เราอยากไปกองทุกวัน ผมไปกองสนุกกว่าตอนผมไปโรงเรียนซะอีก ผมเลยรู้สึกว่าผมหลงรักการทำงานแบบนี้แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็อยากให้มันไปต่อได้ แล้วผมเชื่อว่าคุณภาพนี่แหละ ความสนุกความคุณภาพความตั้งใจมันจะพากันไป
ฝากนิดนึงค่ะจะได้ชมเมื่อไหร่ยังไงทางช่องไหนได้บ้าง
2 สิงหาคมครับผมที่ WeTV ครับ แล้วก็ช่อง 7 HD
ไปใช้
ไปใช้ด้วยกัน
ทาง WeTV จะเป็นเวอร์ชัน uncut นะหรือว่าจะเป็น
แน่นอนครับ
เรา
เรื่องนี้ต้อง uncut กันเยอะ
เรามีเยอะแต่ว่าเราต้องให้ติดตามเพราะว่าจริง ๆ แล้วมีอะไรที่เรา เก็บไว้ในเนื้อหาเยอะมากนะครับ
ใช่คือเราตั้งใจอยู่แล้วครับในการผลิตเนี่ยเราตั้งใจว่าในช่องฟรีทีวีเนี่ยมี
ตั้งใจ
limit ในการดูอะไรได้บ้าง ในแพลตฟอร์มเนี่ยมี limit ที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นสองเวอร์ชันนี้ต่างกันมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่คือการที่อยู่ช่อง 7 HD เนี่ยในมุมมองของผมอะผมอยากให้คนที่ดูละคร รู้สึกว่าตอนนี้ละครไม่ผลิตอะอันนี้ผมเจ็บปวดมากๆเลยนะกับการที่รู้สึกว่าวันนี้ ผู้ผลิตเขาไม่มีกำลังจะไปต่อแล้วอย่างเงี้ยผมอยากให้อย่างน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราถนัดแต่คนที่เคยดูละครหรือชอบภาพยนตร์ไทยอย่างเงี้ยดูเรื่องนี้ไม่ขัดแน่นอน ไม่ขัดตาไม่ขัดใจเพียงแต่ว่าคุณต้องก้าวข้ามเส้นคำว่าซีรีส์เกย์ให้ได้ แล้วผมว่านะวันนี้คนทุกรุ่นทุกวัยเปิดใจกันมากขึ้น ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
<laughs>
Audio Jungle.